นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวร แว่นวิเศษอติเรกเตโช ชยตุภวัง ชายมังคละ ชยมหามงคล กุลแปลงดีเลิศแล้ว พาขวัญแก้วยกย่อมา มีทั้งท้าวพญาเสนาและอำมาตย์ ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิต ทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือหลัง มาโฮมนั่งอยู่ซ้อนล้อน ตาสะออนบุญหลายหลาก บ่พลัดพรากไปไกล มาโฮมใจสู่ซื่น ญาติบ้านอื่นมาหา จั่งได้ลาบิดามารดาออกบวช หวังไปสวดบำเพ็ญศีล ดังพระอินทร์ถวายบาตร พรหมราชย่อพานถวายทานพระศรีธาตุ ข้าวพระบาทออกไปบรรพชาอยู่ฝั่งน้ำอโนมา พร้อมนายช่างและม้ามิ่ง ลายอดแก้มปิ่งสิงพิมพา ทางลาหุนออกบวช หวังผนวชเป็นคนดี เจ้าก็มีใจในธรรมบันล้ำเลิศ ก่อนสิได้มาเกิดจากท้องมารดา ได้เลี้ยงมาเป็นอันยาก เลี้ยงลำบากทุกวันคืน แม่ทนฝืนหนักหน่วงท้อง นอน 9 เดือนเฮ็ดหลองห้องอยู่ในครรภ์ แสนลำพันฮักพ่อ ลูกของพ่อดังดวงตา ออกจากท้องมารดาลูกเกิดมาเลิศแล้ว ได้ลูกแก้วแม่นผู้ชาย ฝูงตายายก็สมซื่นย่อยกยืน เจ้าออกมาญาติก็เอาผ้าห่อ ผู้เป็นพ่อฮักเหลือหลาย ตากับยายเอาอาบน้ำทุกค่ำเช้าให้กินนม แม่นอนสมพ่อนอนกอ ดหอมแก้มฟอดย้ำไปมาหักดังตาลูกแก่นไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ ชายข้าเพียงอ่อนสาสอนหน้าใหญ่เป็นคนบ่ได้จนจักยังบ่ได้ห่างหนีไกล บ่ได้ไล่คันนี้จากแสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจะถูกสิ่งหามา เจ้าก็ลาพ่อแม่หอดเท่าแก่และวงวานได้จัดการพวกพี่น้องทั้งพวกพ้องมิตรสหายบางพ้องศรัทธาหลายได้เสื้อสาดมีทั้งบาทและจีวรตาอ่อนซ่อนทั้งผ้าผ้าได้ไตอาดบริขารมาในงานบริโภคได้ทั้งตกถวยและขันที่เด็กจานดีอันคงกาลำค่าบริขาร สารท่านบ่อึดจากมีหลายลา มา ร่วมกันเพื่ออยากเห็นพระจอมธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพระเมตตา จอมพระไทยสุดยอดท่านตลอดกองบุญเพื่อจักหนุนสู่ ส่งญาติบ้านทงบ้านไก่และบ้านไก่แล้วก็จึงได้ไปอา ราธนา เอาอาจารย์เจ้า ผู้ฉลาดมานั่งอาจ ซึ่งควรว่าสี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชค ปาสิทธิโอพองลักขณาข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเว้ากล่าวซึ่งควรนะว่า มา พลัง ยัง สา เเอาทั้งขวัญหน้าขวัญตาคิ้ว กอง กอง ขวัญเจ้าพาดกาละเป็นภาคบานโอ้ยนั่นแล้ว ให้เต้า มา หายเต้า มา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่า มาอย่าควรเอ่ยมาเด้
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ ขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก้นในสดสีแน่เด้อ โอ้โห วันนะผิวให้สดใสพองละไม่ละบุญเหนือเจ้าผู้เพื่อสัมโพแก้วสีน้ำแนวได้เบิดสวงพระลาบุญหนุนยิงหลวงดอกเที่ยวสวนบ่ได้นี้ นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมหาชัยผู้แน่ลือ นึกแนวใดสมบังดังมโนหมายแม่นนะบุญน้ำแหงแรงน้ำหอยอันน้ำห้อยสุบาทยางผู้แน่เดือ หวังสิคิดขันก่อสร้างหลายทางว่าป้องแปว ขอให้เป็นดังแก้วลำคาผู้คุณเมืองขอให้เฮืองโมลีสองคดีใส่แจง พระลาแห่งโลบุญโลนงามมงคลกองคาสถิตอยู่ คำพระศาสนาให้ลือสาอยู่จนดอกคนงอว่าทั่วแดนหมดทุกของเขตแคว้นแดนปองธรณีได้เพิ่งสีใบบุญพอพระคุณผู้บุญล้ำนะขอคุณพระพุทธให้นำคำเอ คุณพระธรรมเอ ให้นำเอ สูง คุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้างอย่าห่างเคียงอย่าห่างเคีย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นแดนใดจงประสิทธิ์ประพรชัยกระดังใจมาให้มุ่งหน้านำพระดุงพลไอกระสดใส นอทวนทั่ว ผมพ่อใส่ใบพงพัวโอ้ยไปดู ให้สงสูงพระดุงคำนะแม่นสู่ทางพระสังจง ว่ามาอย่าควรเอ่ยมาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญตกบกก้อยพากันออกขวัญตกหมอกก้อยพากันลุกขวัญตกหูไก่พากันพ้นขวัญเจ้านี้อย่าได้ไปอยู่สนในห่วยดอกแก้มปูแก้มปลาว่ามาเยอะ ขวัญผู้เป็นกากนั้นได้จะมาอยู่แวงไว้ขวัญผู้เป็นวาดแต่เป็นไอให้จะมานิวนเฮามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่าดังอาได้คอยซักไม่ค้อนเท่าตามลังมาอยู่จุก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 ว่าเด้อควรเอ้ยมานำทางเป็นคนทอง มานำปองเป็นคนทางมานำทางเส้นกวงไม่ควยควงน้ำหนาบัดมานำลงห่วยขอให้ฝันนาเจ้านี่คอยลอยมา บัดมาน้ำท่วมผู้ท่วมดอย ขวานนาคเจ้านี่ขี้เหือไม่เหี่ยว ลมพัดสีกิ่วเกี้ยว ลมพัดสีนอกิ่วเกี่ยว โอหานนาคเจ้าโห ให้เต้ามา ให้เต้า ว่ามาเยอะควรเอ่ย มาเด้อ โอ้ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณดีความงามดูอาจ ผูกพันลาดแขนหลาน ว่ามาเยอะ เอาฝ้ายผูกแขน ให้คุณแม่ผูกแขนก่อน คันแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญนาคประสิทธิ์งามเสริฐนี่มาเยอะ คันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญนาคประสิทธิ์งามเสริฐนี่โย มาทุกหมู่ทุกองค์ มาทุกตนทุกคน ขอทานเถิด ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี้เมื่อหน้าเจ้าอย่าถอยสาเสียสี ให้นาคประสิทธิ์งามเสริฐดี มีอายุยืนยาวอย่าได้สั้น มันให้เจ้ามั่นปานงามเขาควง มันให้เจ้ามั่นปานคางหมูถอกเทือน มันให้เจ้ามั่นปานเทือนสร้างโฮง มันให้เจ้ามั่นปานโป่งสร้างล้อ มันให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสาเมน ใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านี้อย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านี้อย่าได้ก้น อย่าได้มนเหมือนตอง อย่าได้มองเหมือนเถ้า อย่าได้เก่าเสียสี ให้นาคประสิทธิ์งามเสริฐนี้ มีตั้งแต่อายุวรรณัง มีสุขังพลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมั่น ดอมทานจงเจริญ เด้อ สัพเพพุทธา พลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส โส อัตถะรัตโธ สุขิโต วิรุฬโห พุทธสาสเน อโรโค สุขิโต โหหิ สห สัพเพหิ ญาติภิ